ที่นี่คือแบบใหญ่มาก
พื้นที่ทั้งหมด302ไร่ครับ
300เฮ้อ
ก่อนท่านเกษียณท่านก็วางแผนว่าท่านจะต้องทำสถานที่ของท่านนะให้เกิดประโยชน์ก็ถ้าเริ่มจากสวนเลยนะครับก็มีตั้งแต่ปั่นจักรยานนั่งรถกอล์ฟชมเที่ยวรอบสวนครับ
ทำไมถึงมี mini zoo อยู่ในนี้
มีควายมีกวางมีนกกระจอกเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมีนกยูงนะฮะหรือแม้แต่ม้าตอนนี้มีม้าใช่
และที่สำคัญที่นี่มีพนักงานต้อนรับที่น่ารักมากๆตัวท็อปของ
<laughs> ตัวท็อปน้องส้มๆไม่เหมือนกับคนอื่นนะถ้าเขา
เขาดูเขาเป็น star
ใช่ใช่
ทวี สวัสดีกะเจ้า พวกเรา Pet Lover by Jerhigh มาแอวที่เจียงใหม่กะเจ้า ตอนนี้พวกเฮาอยู่ที่ Horizon Village and Resort นั่นเอง บรรยากาศที่นี่งามขนาดกะเจ้า <laughs> กลับมาที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นที่พักนะคะ ยังมี mini zoo แล้วมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลย เดี๋ยวตามจันจิไปตลอดทางรายการดีกว่าว่าจันจิจะทำอะไรบ้าง Come on girl.
ก่อนที่จะตามพี่จันจิไปเที่ยว ก็ขอเติมพลังกันหน่อยกับอาหารมื้อเช้าที่ห้องอาหารทองกวาวค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ห้องอาหารทองกวาวนะคะกับ breakfast มีเยอะมาก และที่สำคัญมีขนมครกด้วย นี่ ฮะ พี่ขาวคืออะไร
ไม่รู้จักเหรอ
เกิดไม่ทันนะคะคุณพี่ ดูดีมีสไตล์มากเลยค่ะ หอมจังที่นี่อาหารดูดีมากเลยค่ะ จริง นี่นะคะก็มีสลัดด้วย มีน้ำสลัดให้เลือกเยอะมากนะคะ เพราะว่าที่นี่ชาวต่างชาติมาพักเยอะมากคือ ห้องอาหารทองกวาวนะคะ เปิดตั้งแต่ 6:30 นนะคะ จนถึง 10 โมงเช้ามาทานกันได้เลย มีอาหารไทยอาหารฝรั่งให้ทานกันนะคะ มีโกปีให้เราได้เล่นกันด้วยสนุกมาก มีขนมครกมีอะไรแบบ ถูกต้องสุดๆ
เติมพลังกันแล้วก็ขอไปลุยกันต่อเลยค่ะ มาถึงที่ Horizon Village Resort ทั้งทีก็ต้องขอแวะไปพูดคุยกับเจ้าบ้านกันก่อน ว่าที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้าง
และตอนนี้นะคะจันจิอยู่กับคุณปิยะนะคะ เป็น GM อยู่ที่ Horizon Village and Resort นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่คือแบบใหญ่มาก เล่าถึงคอนเซปต์ของที่นี่หน่อยได้ไหมคะ
ครับแรกเริ่มเดิมทีตรงที่สถานที่นี้เป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับแล้วก็พอ ระยะเวลาผ่านไปท่านเจ้าของก็อยากจะสร้างให้มันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้มาเยือนก็เลยสร้างรีสอร์ทขึ้นมามันก็เลยกลายมาเป็นรีสอร์ทอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆที่ท่านเจ้าของได้ปลูกไว้ตั้งแต่
ค่ะ
17-18 ปีที่แล้วนะฮะ
ทำไมถึงเน้นเรื่องสวนนะคะ ก่อนหน้านี้
คือท่านชื่นชอบในพวกปาล์มต้นไม้ก่อนท่านเกษียณท่านก็วางแผนว่าท่านจะต้องทำสถานที่ของท่านนะให้เกิดประโยชน์
นอกจากจะแบบว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วที่นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก มีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ถ้าเริ่มจากสวนเลยนะครับก็มีตั้งแต่ปั่นจักรยานนั่งรถกอล์ฟชมเที่ยวรอบสวนพักผ่อนที่รีสอร์ทหรือมาเยี่ยมชมเป็น one day trip นะครับ
อืมใช่เพราะว่าที่นี่สามารถให้คนข้างนอกที่ไม่ได้พักในโรงแรมสามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้พวกกิจกรรมเยอะมากแล้วที่นี่ก็ใหญ่มากที่นี่ใหญ่ขนาดไหนอะคะ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ พื้นที่ทั้งหมด302ไร่ครับ
300คือก็ต้องแบบว่าถ้าจะไปไหนก็ต้องมีแบบแอบมีพนักงานนิดนึงเนอะไม่ใช่ว่าเดินเดินเองอาจจะหลงได้
ครับ คือ ใช่ใช่แต่ก็พนักงานเราก็จะขับรถรางวนรอบตลอดทุกๆ45 นาทีนะครับแล้วก็มีรถกอล์ฟ
อื ม
ครับ
ที่นี่มี mini zoo ด้วย
ใช่ครับ
ทำไมถึงมี mini zoo อยู่ในนี้
คือท่านเจ้าของนะครับก็คือตอนแรกที่เป็นสวนอะมันก็เหมือนที่เกริ่นไปคือมันมีแต่สวนมีแต่ต้นไม้ก็เลยดู
เดี๋ยวมันแห้งไป
มันแห้งไปมันดูไม่มีอะไรที่คอยดึงดูดให้คนมาเที่ยวท่านก็เลยค่อยๆเลี้ยงสัตว์นะฮะเมื่อก่อนแรกเริ่มเลยคือท่านเลี้ยงวัวนมแล้วก็มาค่อยๆมีควายมีกวางมีนกกระจอกเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมีนกยูงนะฮะหรือแม้แต่ม้าตอนนี้มีม้า
อืม โอ้ ค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะมินิซู
สำหรับเข้าชมสวน one day trip ก็ผู้ใหญ่ 86 บาทเด็ก 43 บาทครับผม
อืมราคาน่ารักและที่สำคัญที่นี่มีพนักงานต้อนรับที่น่ารักมากๆมีอยู่สี่ตัวเลย
ใช่ <laughs> สี่ท่านตัว
ใช่ตอนแรกคือที่นี่ไม่ได้เป็น pet friendly นะแต่แบบเหมือนที่นี่มีน้องแมวประจำอยู่ที่นี่แอบไปคุยกับพี่ๆแล้วบอกว่าแต่ละตัวก็คือมาไม่ได้พร้อมกันเขาเดินมาเอง
ใช่ ใช่ครับ อืมใช่ใช่ครับแรกเริ่มก็รู้สึกว่าน่าห่วงแต่พอทางทีมหน้า front ทีมเขาดูแลอยู่เราก็คิดว่า ไม่น่าเป็นไรก็เลยคุยกันว่าขอเขาดูแลเรื่องฉีดยาเรื่องทำความสะอาดน้องเรื่องอาบน้ำเรื่องการดูแลอย่างดีสะอาดสะอ้านใช่ครับ
อืม ค่ะ สะอาดสะอ้านมากเพราะว่าจีเป็นคนที่ถ้าสมมติจิชอบแมวมากแต่ว่าถ้าไปเล่นกับแมวคนอื่นน่ะจะเกิดอาการแพ้แต่จียังไม่แพ้แมวที่นี่เลย
ครับ ครับครับ <laughs>
ที่นี่คือแบบไม่ได้เป็น pet friendly ที่สามารถจะให้สัตว์เลี้ยงมาพักได้นะคะ แต่ที่นี่ welcome น้องแมวเป็นแมวจร มีอยู่ 6 ตัวนั่นเอง นี่มีน้องเลนนี่ส้มๆมินตันอินดี้ทันเนอร์นะคะเฉาก๊วย และที่อยู่ตรงนี้น้องทันเนอร์หรอ น่ารักทันเดอร์ สวัสดีค่ะพี่ๆ ขออุ้มได้ไหม ขออุ้มหน่อย ถึงจะไม่ได้พาน้องแมวมาก็มากรีดน้องแมวที่นี่ได้น่ารักทุกตัวเลยค่ะ ตอนนี้แมวที่ป๊อปที่สุดในกลุ่มคือใครคะ
น้องทันเดอร์
น้องทันเดอร์ทำไมอะคะ
เขา
ขี้อ้อนเหรอ
ขี้อ้อนใช่ค่ะแล้วก็จะชอบเดินไปส่งแขกที่ห้องด้วย
อุ้ย ไม่เห็นมาส่งฉันเลยทันเดอร์ แล้วก็มีน้องลายสามสีชื่ออะไรนะคะ
น้องเรนนี่ค่ะ
เรนนี่อ่างนี้ก็คือไม่ได้ไว้สำหรับแบบเสริมโชคลาภนะคะ เป็นน้ำพุแมว เจนจีเอาจินนี่ soft chicken slice มาฝากค่ะ จินนี่ไก่นิ่ม slice มีพรีไบโอติกนะคะ มีโทรีนและวิตามินอีด้วยนะจ๊ะ กินแล้วสุขภาพดีแน่นอน และที่สำคัญที่นี่นะคะ น้องแมวที่นี่คือเขาฉีดวัคซีนครบหมดแล้วด้วย แล้วก็เชื่องทุกตัวเลยค่ะ แค่ถ้าไม่มีอาหารเขาก็จะเดินหนีเราไป แหมกินใหญ่เลยนะ กินใหญ่เลยนะ แมวดำ is the best นะ
ทำหน้าที่ PR ดีแบบนี้ก็ต้องมีของรางวัลมาให้แล้วสิเนี่ย จินนี่ Soft Chicken Slice มีโปรตีนสูงถึง 35% Human Grade มีแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟัน มีวิตามินอ e บำรุงผิวหนังและขน มีทอรีนช่วยบำรุงสายตา มีพรีไบโอติกช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร
รู้ป้าลูน่าเจอจิเขาทำไง
ทำไม
แต่เขาไม่กัดนะแบบ
อ๋อยิ้มให้อะ
แต่เขาไม่กัดนะ น่ารักมากคือแบบเราก็เชื่องทุกตัวเลย
แต่ดาราดังก็คือดาราที่เด่นสุดก็คือตัวท็อปน้องส้มส้ม
ตัวท็อปตัวท็อปของ ส้มๆจริงๆก็เป็นตัวโปรดของคุณภรรยา
อ่า ใช่ใช่ใช่
ไม่แล้วส้มๆมี QR code อยู่คนเดียว ทำไม
<laughs> คือ จริงๆเราก็ไม่อยากไปให้เขาไป เขาเรียกว่าอะไรไป
เขาเป็นเด็กเอ็นนะคะ
เด็ก <laughs> ใช่ไป ไปรับบริจาคจากลูกค้าเนาะเราก็แต่ว่าตัวส้มเองเนี่ยเขามีความเป็น เขาเรียกอะไรบุคลิกไม่เหมือนกับคนอื่นน่ะถ้าเขา
เขาดูเขาเป็น star
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าใครเจอเขาเนี่ยก็
โดนตกเลย
จะโดนตกเลยเราก็เลย
แมวส้มเนาะ
แมวส้ม
มีความเย่อหยิ่งนิดนึงเพราะตัวอื่นเขาอ่อนน้อมมากตัวนี้จะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แม้แต่เจ้าของเองอะหรือว่าคนเลี้ยงเองเขาก็เรียกอะบางทีก็ไม่หันนะครับหันมาแบบมองแล้วก็
<laughs> นี่ไง <laughs> ไม่ห่าน แต่ทำไมเขาถึงเป็นตัวที่เป็นตัวเป็นดาวเด่นประจำที่นี่อะคะ
คือก่อนหน้านี้แม่ของส้มๆนะครับทางคุณภรรยา
อืม
เลี้ยงไว้ แล้วพอนี้เขาก็อยู่ดีก็หายไปก็เหลือทิ้งไว้แต่ส้มๆกับเพื่อน
อืม
3-4 ตัว
อืม
แล้ววันนั้นน่ะ มันมีงูเหลือม
ฮะ
มาจะโจมตี 3-4 ตัวเนี่ย แล้วพอดีทีมรปภเราไปเห็นเขาก็ไปช่วยแล้วเขาเลยรู้ว่ามี
ตายเหรอ
3-4 ตัวอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยเลี้ยงเข้ามาอย่างนี้
อ๋อ30ตัวรอดใช่ไหม
รอดรอด
โอเค
<laughs> รอดรอด สัตว์ที่เราเห็นในสวนจะเป็นม้าจะเหมือนช่วยเหลือเราไป
ช่วยเหลือเหรอคะ
rescue หมายถึงว่าทางผู้เลี้ยงอ่ะไม่สามารถจะเลี้ยงต่อได้เขาก็เลยมาเสนอให้ทางเราแล้วก็โอเคยินดีรับไว้แล้วก็มีพอมีสถานที่
อืม เราก็ช่วยได้เนอะ แล้วก็โชคดีด้วยก็จะมีแขกมาช่วยกันเล่นช่วยกันดูเขา
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ก็กลายเป็นว่าเขาไม่เหงากันเนอะ
ไม่เหงาครับครับครับ
แล้วถ้าเจอน้องแมวมี QR code ก็บริจาคได้
ครับถ้า
ดูแลทั่วถึงไหมคะหรือว่าดูแลแค่ส้มๆตัวเดียว
ดูแลทั่วถึงครับต้องแชร์ต้องหารกันครับแบ่งพี่น้องด้วยใช่
ทั่วถึง อ๋อส้มๆก็คือรับเงิน
ใช่ครับเป็น
แล้วก็ไปแชร์
ใช่ใช่ครับ
สวัสดีค่ะพี่กรณ์
ครับสวัสดีครับผม
คือโรงแรมที่นี่คือจิไม่เคยมาเลยรบกวนนะคะพาไปเดินชมหน่อย
ครับได้เลยครับเดี๋ยวผมพาชมห้องพักก่อนนะครับ
มาเลย ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ห้องพักที่นี่มีกี่ room type อะคะ
จะมีอยู่6 room type ครับซึ่ง room type นี้จะเป็น room type deluxe room ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงครับผม
Deluxe Room
มาเลยครับเชิญเลยครับ
นี่เลยเรียกว่า room type อะไรนะคะอีกรอบ
เป็น deluxe room ครับตกแต่งด้วยสไตล์ล้านนาร่วมสมัยครับผม
ก็จะมีวิวอย่างนี้ให้เราเห็นเลยใช่ไหมคะ
ครับผมมีกระจกเป็นระเบียงอย่างนี้ครับจะมองเห็นวิวเป็นสีเขียวรอบๆโดยมีน้ำและก็มีธรรมชาติสีเขียวครับผม
ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่ธรรมชาติสวยมากคือ
สวยมากครับ
อยู่ห้องไหนมันก็จะเห็นธรรมชาติหมดเลยไม่ต้องห่วงเลยค่ะคือที่นี่แบบต้นไม้แน่นมากมีนกมีอะไรสรรพสัตว์เต็มไปหมดนะคะสดชื่น
ตอนนี้เราจะพาไปชมที่ Horizon Phase 3นะครับก็จะเป็นห้อง Standard Room ซึ่งเป็น type เริ่มต้นของที่นี่นะครับ เชิญเลยครับ
โอ้
ครับผม
สวยงามค่ะ
ตัวนี้จะเป็น Standard Room นะครับ Lake View คือวิวทะเลสาบนะครับของเราจะตกแต่งไปด้วยล็อกสมัยใหม่นะครับซึ่งเราประกอบไปด้วย
ค่ะ อืม
40 ห้องของเฟสนี้นะครับ
อู้เยอะมากเลยนี่ที่บอกว่าเป็น connection room
ใช่ครับเรามี Connection Room มาพักแบบ Family Room นะครับ ตอนนี้เป็น Luxury Deluxe นะครับ จะอยู่เป็นโซน Horizon เฟส 6 นะครับ
ว้า
ซึ่งประกอบไปด้วยแบบล้านนาแบบสไตล์
ว
modern นะครับ ตอนนี้เราจะมีวิลล่าอยู่ทั้งหมดอยู่ 6 หลังนะครับ แต่ละหลังก็ประกอบไปด้วย 5-6 ห้องนะครับ
เหมาะกับใครนะคะ
คู่รักที่เป็นสไตล์แบบส่วนตัวส่วนตัวครับเรามีสระว่าย
ส่วนตัวส่วนตัวนะคะ
ครับผม เชิญเลยครับผม โอเค เชิญเลยครับ
ว้าว
ของเรานะครับ ตอนนี้จะเป็น Luxury Deluxe นะครับ
อ่า
ตัวนี้จะมีความพิเศษอยู่ที่ตรงเตียงนะครับ นี่คือเตียงคู่นะครับ เตียง twin แต่เราเป็น 5 ฟุตนะครับ เตียงคู่ 5 ฟุตซึ่งใหญ่กว่าปกติ
เด็กคู่ค่ะ
เพราะปกติเราแค่
ใช่บอกมันจะ
3 ฟุตครึ่งนะครับ
ใช่มันจะเล็กกว่านี้
เป็นห้องพักแบบที่หรูหรา พักแบบครอบครัว หรือจะเป็นแบบส่วนตัวครับก็เป็นคู่รักครับ
ค่ะ เอาจริงเตียงที่นี่แบบนอนสบายมากจีหลับแบบ <laughs> แบบหลับลึก
ระวังค่ะมีผึ้งอยู่ตรงหน้าอันจิเลย <laughs> กลัวมันต่อย คือนอกจากจะมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็จะเป็นที่นี่ก็เป็นที่มาประชุมจัดเลี้ยงสัมมนาด้วยพูดถึงห้องจัดเลี้ยงสัมมนาหน่อยมีแบบไหนบ้างอะคะ
ห้องประชุมสัมมนาเรามีทั้งหมด 16 ห้องนะครับมีตั้งแต่ห้องใหญ่สุดก็คือ
โอ้ค่ะ
Grand Hall ที่ด้านล่างจะเป็นห้องอาหารเช้าครับทองกวาวครับจุคนได้ประมาณ
ค่ะ
800 ถึง 900 ท่านนะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็จะมีจุดเด่นอีกอันหนึงก็เป็นหอคำทวีตกแต่งสไตล์คล้ายๆวัดนะฮะซึ่งคนต่างชาติจะเรียกว่าเป็นวัดทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็น temple <laughs> ใช่
อืม เขาชอบใช่ไหมคะอืม
จะมีห้องประชุมต่างๆ ในเขตของสวนนะครับอีก10 กว่าห้องนะครับ
อืม
ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดต่างกันไปครับ
เรามาที่ Coffee House นั่นเอง
ใช่ครับอีกชื่อหนึ่งก็คือบ้านกาแฟฮอไรซันครับ
มีเครื่องดื่มเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปทานเครื่องดื่มข้างในกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เพราะอากาศร้อนๆแบบนี้คือก็มีลูกค้าที่แวะเวียนมาจาก
ใช่
รอบๆก็เข้ามาดื่มกาแฟตรงนี้
ใช่เพราะว่าร้านเราติดกับถนนใหญ่เลยครับถนนเส้นเชียงใหม่เชียงรายเลยครับ
ค่ะ ไม่เกรงเลยก็คือสามารถแวะดื่มได้เลยหรือ
แวะได้เลยครับผมไม่มาเที่ยว
แอบเข้ามาข้างในหน่อยก็ได้
<laughs> แอบมาส่องดูหน่อยก็ได้
แอบมาส่องข้างในก็ได้ว่าเป็นยังไงเพราะว่ากว้างมาก
<laughs> ใช่ นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารนะครับอาหารตามสั่งต่างๆนะครับ
โหแบบจัดเต็มเลย
จานเดียวครับมีทั้งไทยแล้วก็สไตล์ตะวันตก
ได้คุยกันพักใหญ่แล้ว แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันต่อนั้น โรงแรมได้จัดมื้อเที่ยงไว้ให้พี่จันจิและทีมงาน เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว จะจัดเต็มแค่ไหนไปดูกันเลย
และตอนนี้อยู่ที่ห้องอาหารลานดอกไม้นะคะ เป็นห้องอาหาร à la carte นะคะ สามารถทานอาหารได้ตั้งแต่เที่ยงจนถึง3 ทุ่ม สั่งไปทานที่ห้องได้ด้วยค่ะ หลาย ๆ แบบเลยเป็นฟิวชั่น มีทั้งไทยฝรั่งมีหมดเลยนะคะ มาเมนูแรกง่าย ๆ เลยนะคะ ผัดไทยค่ะ ข้าวซอยไก่นะคะ แซนด์วิช grilled แฮมชีสค่ะ คาโบนาร่านะคะ ข้าวอบสับปะรด ออไรซันเบอร์เกอร์ค่ะ ไก่ยัดไส้แฮม ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ไอศครีมกล้วยหอมทอด แล้วก็นี่มีน้ำแตงโมด้วย
ทานอาหารเสร็จเดินเล่นในโรงแรมสวนพฤกษศาสตร์เดินเล่นเสร็จทานอาหารต่อเพราะที่นี่อาหารแบบแน่นมากอาหารเขาอร่อยอ่ะ
Very good ค่ะห้องอาหารลานดอกไม้ยินดีต้อนรับเจ้า ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาที่นี่ต้องทำอะไรคะคุณปิ่น
ต้องเขาวงกตเลยค่ะ เขาวงกตเมี้ยวเมี้ยวค่ะ เป็นจุดไฮไลท์ของทวีชล อยากลองเข้าไปสักนิดนึงไหมอะ
ไม่อยากค่ะงั้นไปเลย
<laughs> เดี๋ยวให้ทีมงานสองคนเข้าไปด้วยไปลองเล่นกันพี่ป๊อปสนใจไหมคะ
จบ จะมีใครบ้างอะคะ ไม่ค่ะ
พี่แตงกวาค่ะ
bye bye สาวสวยประจำ Pet Lover ของเรา
เข้าไปแล้วห้ามไปด้วยกันนะคะ ต้องแยกทางกันไป
พร้อมยัง
ได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เข้าไปก่อนเลยปั๊ม เอาอะอะไรวะ ปอบอกมาแล้วเหรอ ช่วยด้วย
แข่งทำไม มันได้อะไร
A few moments later.
โอ้โห skill การเอาตัวรอด ศูนย์
มันเป็นไฮไลท์ลูกไง
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
น้ำตกจำลองอ่ะ ดีก็มองพี่ไหนเนี่ย
มีปัญหากับเขาวงกตก็เสมอเสมอตั้งแต่เด็กจนโต
เหรอ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เราต้องมาใช่ไหมคะนี่คืออะไรคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นจุดกระโจมน้ำตกจำลองค่ะข้างในก็จะมีน้ำตกมีทั้งกล้วยไม้เฟิร์นแล้วก็พืชที่มีความชื้นสูงจะอยู่ในนี้เลยค่ะ
ได้เลย
นะเย็นค่ะข้างในนี้เย็น
Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. มีใครมาเต้น water ในนี้ยัง
ยังค่ะคุณจันจีน่าจะเป็นคนแรก
แล้วเราสามารถลงไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
หรอ งั้นก็ไม่สนุกละเอ้ยมีกล้วยไม้ด้วยใช่ไหม
กล้วยไม้อยู่ฝั่งนี้ค่ะต้องเดิน
ไปดูกล้วยไม้กัน กล้วยไม้มีอยู่8สายพันธุ์ขายไหมคะ
ขายค่ะ
อุ้ยเอา
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นกระโจมกระบองเพชรค่ะหรือแคคตัสค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบกระบองเพชรในเขตร้อนใช่
ค่ะ เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบทำกิจกรรมเยอะมากนะคะแล้วในเนี้ยสวยมากสามารถแต่งตัวจัดๆสีจัดๆหน่อยมันจะได้คอนทราสต์นะคะ
ต่อไปไปไหนครับ
ต่อไปจะไป mini zoo กันนะคะจะอยู่ด้านนู้นเลยเดี๋ยวเรานั่งรถรางกันไป
มีคนขี้โกง
ค่ะ
ป๊อป ต้องกินขี้แมว
โกงอะไร
เขารู้ทางออก เขารู้ทางออกนะว่าเขาหัดขี้โกงแต่
เขา
ไป
เขาไม่
โกง
มินิซู
ได้ขี้โกงชนะแล้วเขาไม่ยอมอ่ะชนะแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเขาไม่ยอมอ่ะเอาขี้โกงทำไม
ไป
นี่เลยเรามาในส่วนของมินิซู
ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นส่วนในโซนของม้าค่ะจะเป็นพันธุ์ของม้าแคระ
เขาจำชื่อตัวเองได้ไหมอ่ะลูกเด็กเขี่ยแล้วเขี่ยแล้ว
น่าจะจำได้เพราะเขี่ยมี
ดุก ดุกดิกดุกดิกมี reaction ดุกดิกปุ้ย ฮัลโหลไฮ ไฮ ยำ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  ฮัลโหลไฮ
จับ
เมื่อก่อนในคอกมีต้นไม้ด้วยแต่น้องกินใบไม้จนหมด
ใช่ ใช่ชื่อน้องทวีชนนะคะ
อะไรนะ
น้องทวีชนประมาณ16 ปีแล้วค่ะตัวนั้นก็แก่
โหนกของ แก่แล้วเหรอ
แก่แล้วใช่
ทวีชน
หลับอย่างเดียวเลย
ทวีชนทวีชน ป๊อปอะตาป๊อป
ทวีชน แต่ไม่มา
จะไม่มา
โหเหมาะจะเป็นนักร้องนะเนี่ย
เป็นไง
น่าเศร้า
ต่อกันเลยค่ะ ตรงนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้ก็เป็น mini zoo เหมือนกันค่ะ ข้างในจะเป็นนกกระจอกเทศ กวางลูซา แล้วก็กวางม้า กวางป่า
ได้เร็ว
พูดอะไรอ่ะ
ต้อนรับต้อนรับ
ใช
กิน่เขากินอะนี่ไหม
กินได้ค่ะ นกกระจอกเทศเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ตกใจหมดเลยทำไมทำกับเราอย่างนี้
กวน
กัดมือ
จริงๆเขาเป็นสัตว์ที่รักสงบนะคะ แต่ก็อยากรู้อยากเห็นตลอดเวลา
เฮ้ย
ไป
อุ้ย
อย่าแย่งกัน
แย่ง
เอาไว้เอาไว้
เข้าปากพอดีเลยเห็นป่ะตะกี้เนี่ย
และตรงนี้ก็คืออะไรคะ
ตรงนี้คือสถานที่จัดงานแบบ outdoor ค่ะ ใช่จะพามาดูว่าเราไม่ได้มีแค่สวนนะคะ
อืม
เรามีห้องประชุมแล้วก็จัดงานเลี้ยงให้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตกแต่งแบบล้านนาทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแค่เบาะที่นั่งค่ะใช่
โอ้ จัดแบบ โอ้ที่นี่จัดแบบ สวยเหมือนกันเนาะแบบจัดเต็มอ่ะแม่
สวย outdoor สวยมากค่ะ ตรงนี้เป็นหอคำทวีค่ะ เป็นหอสไตล์ล้านนาค่ะ จะจัดประชุมได้ตั้งแต่ 150 ถึง 200 ท่านได้เลยค่ะ ใช่ ถ้าใครชอบสไตล์ล้านนาก็สามารถใช้ห้องนี้ได้เลยค่ะ
อืม
งานเลี้ยงก็จัดงานสังสรรค์งานแต่งงานจัดหมดเลย
จัดหมดเลย มาค่ะ และนี่ก็คือห้องอาหารลานดอกไม้นะคะ ก็จัดอาหารมาให้จริงๆแบบ มีทั้งออเดิร์ฟลานดอกไม้นะคะ อันนี้ แล้วก็ปลาทอดสมุนไพรค่ะ ยำตะไคร้กุ้งนะคะ แกงส้มชะอมชุบไข่ทอด บรอกโคลีเบคอน แกงส้มชะอมไข่ แล้วก็มีกุ้ง ขออนุญาตเลยแล้วกันนะคะ
บรอกโคลีเบคอน เคยกินครั้งแรก
โฮโฮโฮ <laughs> ก็ใส่หมวกขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมีของมาแจกแบบเพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh หน่อยค่ะ
ทางเราก็มีบัตร Gift Voucher สำหรับห้องพักนะฮะ10 ใบของรางวัลนะครับ โดยกติกาก็คือเขียนแรงบันดาลใจหรือว่าเหตุผลที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะครับ ส่งไปในเพจ Facebook นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวทางทีมงานจะแจ้งอีกทีนะครับ
10 ใบเนี่ยใบหนึ่งมาได้กี่คนคะ
ก็ปกติหนึ่งใบก็เป็นหนึ่งครอบครัวนะครับ 3 ท่าน
หนึ่ง โอ้3ท่านเลย
นะครับ
อยากให้ฝากที่นี่หน่อยให้เชิญชวนให้คนมาเที่ยวที่นี่หน่อยค่ะ
ครับของเราพร้อมบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางส่วนของรีสอร์ทหรือทางสวนเราก็ตามนะครับ เรื่องของอาหารเรื่องของที่พักรับรองว่าไม่ให้ผิดหวังครับผม
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณปิยะมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มองเขาอยู่ มองเขาอยู่เหรอคะ สวย